เจอ3พจน์เรียงติดกันในลำดับและอนุกรมใช้สูตรนี้ให้ ABC เป็นจำนวนจริงโดยที่ 2a 3b 4c น้องไฮไลท์คำนี้ว่าเป็นลำดับเลขา ถ้าเราเจอx y z ถ้าน้องเจอ x y z 3พจน์ เรียงติดกันในลำดับเลขาน้องสามารถอ้างอิงสูตรค่ากลางของเลขาได้ว่าตัวกลางกำลังสองก็คือ y กำลังสองและเท่ากับหน้ากำลังที่เป็น x กับ z คูณกัน แต่ถ้าเกิดว่า x y z ดันเรียงติดกันเป็นลำดับเลขคณิต เราก็จะมีสูตรค่ากลางของลำดับเลขคณิตอีกว่าเอา2ไปคูณตัวตรงกลางก็คือ2คูณ y เท่ากับหน้าบวกหลังหน้าคือ x หลังคือ z เนี่ย เรียบร้อย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นเลขาหรือเลขแต่เมื่อปี65ออกเลขา ทันไหม อ่ะงั้นดูนะ โจทย์บอกว่า 2a 3b 4c เป็นลำดับเลขาที่มันเรียงติดกันเพราะฉะนั้นพี่อ้างอิงสูตรค่ากลางเลยสูตรค่ากลางเขาบอกว่าเขาจะเอาตัวตรงกลางที่เป็น 3b ตามนี้นะ ค่ากลางเลขานะเอาตัวตรงกลางที่เป็น 3b ไปยกกำลังสอง แล้วก็เท่ากับหน้ากับหลังคูณกันหน้าคือ 2a หลังคือ 4c เท่ากับ 2a กับ 4c นะคูณกัน ทันไหม ซึ่งถ้ากระจายกำลังสองเข้ามาน้องก็จะได้ 9b กำลังสอง และ2กับ4ได้ 8ac ถ้าถามว่าแก้ต่อได้ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ได้มัน3ตัวแปรต้องหาเพื่อน ทีนี้น้องดูเพื่อนของมัน เพื่อนของมันบอกว่า1ส่วน a 1ส่วน b 1ส่วน c เป็นลำดับเลขคณิตเฮ้ยแสดงว่าเพื่อนของมัน ก็เข้าสูตรค่ากลางเลขคณิตได้เพราะว่าเป็น3พจน์เรียงกันในลำดับเลขทีนี้สูตรค่ากลางของลำดับเลขอ่ะมันจะไม่ใช่ตัวกลางกำลังสองแล้วมันจะเป็นก้อนนี้ก้อนนี้ก็คือเอา2ไปคูณตัวตรงกลางตัวตรงกลางก็คือ1ส่วน b น้องก็จะได้2คูณ1ส่วน b เท่ากับ หน้ากับหลังบวกกันหน้าคือ1ส่วน a หลังคือ1ส่วน c แบบนี้ ทีนี้ด้านซ้ายอ่ะน้องจะได้2ส่วน b เท่ากับ1ส่วน a และก็บวก1ส่วน c พี่ยุบตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ พี่จัดรูปตัวนี้ก่อนเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันจะแทนอะไรยังไงตัวไหนใช่ไหมอ่ะงั้นพี่ทำการไขว้ ชึบชึบแล้วก็ตัวส่วนคูณกัน พอน้องไขว้มันจะเป็น c บวก a ทันพี่ไหม แล้วก็หารด้วย a กับ c คูณกัน c บวก a กับ a บวก c ก็คืออันเดียวกันเพราะว่าบวกกันมันสลับที่ได้มันก็คือ a บวก c หารด้วย ac นั่นเอง ด้านซ้ายก็เป็น2ส่วน b ลักษณะนี้ ทันพี่ไหม ทีนี้ พี่ อยากให้ b มันขึ้นบนก็คือเหมือนเราพลิกฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ต้องพลิกด้วยเหมือนพลิกสองฝั่งเวลาพลิกต้องพลิกทั้งสองฝั่ง แสดงว่าถ้าพลิกทั้งสองฝั่ง น้องจะได้ b ส่วน2แล้วก็เท่ากับ ac หารด้วย a บวก c ลักษณะนี้ แล้วพี่ทำไงต่อรู้ไหม พี่ย้าย2ไปคูณ ac น้องจะได้ว่า b เท่ากับ 2ac และหารด้วย a บวก c เรียบร้อย ทำไมพี่ถึงบอกว่าเรียบร้อยเพราะว่า ไอ้สมการที่พี่กำลังเขียนอยู่เนี่ยพี่ให้ b อยู่ตัวเดียว b มันอยู่ตัวเดียวเรียบร้อยแล้วและพอ b มันอยู่ตัวเดียวเนี่ยน้องก็เอา b ไปแทนในสมการที่1มันคือการกำจัด b และมาถูกทางแน่นอนเพราะว่าที่โจทย์ถาม ไม่มีค่า b ถามแค่ a กับ c แสดงว่าวิธีการกำจัดตัวแปรที่โจทย์ไม่ได้ถามคือเขาไม่ได้ถาม b ไงน้องก็ให้ b อยู่ตัวเดียวแล้วเอา b ไปแทนในสมการที่1ไปแทนในสมการแรกตัวแปร b ก็จะหายแหละ ทันพี่ไหม เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมันจะเป็น9แต่ว่ามันจะต้องคูณกับ b กำลัง2 b ก็คือ 2ac หารด้วย a บวก c ลักษณะนี้ ด้านขวาก็เป็น 8ac น้องทันพี่ใช่ไหม ต่อนะ ทีนี้น้องเอา2อะไปตัด8ได้มันจะเหลือ4แป๊บหนึ่งนะ พี่ลืมอะไรรู้ไหม พี่ลืมกำลังสองแม่เจ้า ลืมกำลังสองลืมกำลังถ้าตัดไปนี่เพลินเลยนะผิดแน่นอนมันลืมกำลังสอง ทีนี้พอลืมกำลังสองมันก็ต้องแจกกำลังสองเข้ามาก่อนดิพี่ กำลังสองเนี่ยต้องแจกทั้งเศษแล้วก็ทั้งส่วน ทีนี้เวลาแจกตัวเศษเนี่ยน้องสังเกตว่ามันเป็น 2ac คือเอาง่ายๆ 2ac คือทุกอันคูณกันถ้าทุกอันคูณกันอะเลข2ที่เป็นเลขชี้ต้องแจกทั้งคู่ตัวแรก2กำลัง2น้องใส่ไปเลย4 a กำลัง2ก็ได้ a กำลัง2แล้วก็ c กำลัง2ข้างล่างต้องเก็บไว้เป็น a บวก c ทั้งหมดกำลัง2ลักษณะนี้ แล้วมันก็มีเลข9คูณอยู่ ทันไหม พี่เขียนอย่างนี้นะมีเลข9คูณอยู่ แล้วก็ด้านขวาก็ 8ac เหมือนเดิม ทีนี้ตัดได้แหละ เอา 4 ไปตัด 8 ได้แหละ แต่ว่าเมื่อกี้ยังเพราะว่ามันติดเลขชี้กำลังอยู่ น้องก็เอา 4 ไปตัด 8 มันจะเหลือ 2 แต่ดูดีๆนะ น้องเห็น a ตัวนี้ปะมันคูณอยู่ พี่ย้ายไปหาร พอย้ายไปหารแล้ว a ตัดกับ a กำลังสอง มันตัดได้ มันไอ้ข้างบนมันคูณไง ใช่ไหมอยู่ในรูปการคูณตัดได้อยู่แล้ว แสดงว่า c ก็ต้องตัดได้ ถูกต้องไหม น้องก็เอา c ย้ายไปตัดกับ c กำลังสองจะเหลือ c กำลังหนึ่ง ดังนั้นด้านซ้ายอ่ะมันจะเหลือ 9 ข้างบนตัวเศษเหลือ ac คูณกันก็เป็น 9ac และหารด้วย a บวก c ทั้งหมดกำลังสอง ด้านขวาจะเหลือเฉพาะเลข2ทันตามพี่ไหม เพราะว่า 4 ไปตัด 8 จะเหลือ 2 a กับ c หมดแล้วย้ายไปตัดฝั่งซ้าย ทีนี้ก้อนนี้ยังไงก็ต้องแจกอ่ะ มันจะเป็นหน้ากำลังสองบวกกับ 2 หน้าหลังก็คือ2คูณ a คูณ c เรียกว่า 2ac แล้วก็บวก c กำลังสองหลังกำลังสอง แล้วน้องก็เอาก้อนเนี้ยย้ายขึ้นไปคูณ2ไขว้ขึ้นไปคูณนะแสดงว่า 2 ต้องคูณทุกพจน์2คูณ a กำลังสองก็ได้ 2a กำลังสอง 2คูณ 2ac น้องจะได้เป็น 4ac แล้วก็ 2 ไปคูณ c กำลังสองน้องก็จะได้ 2c กำลังสองด้านซ้ายก็จะเหลือ 9 แล้วก็ ac แล้วน้องก็เอา 9ac ไปลบ มันจะติดลบ 5 ถูกไหมน้องจะได้ 0 เท่ากับ 2a กำลังสองแล้วก็ลบ 5ac แล้วก็บวก 2c กำลังสองลักษณะนี้นั่นเอง ทันไหม ต่อนะ แล้วยังไงต่อพี่ มันต้องแยกตัวประกอบ แต่ว่าเป็นการแยกตัวประกอบแบบ 2 ตัวแปร เจ๋งไหมเจ๋งไหม2ตัวแปร แยกแบบนี้ น้องเห็นข้างหน้าปะแยกตามปกติ 2a กำลังสองก็ต้องเกิดจาก 2a กับ a คูณกัน แต่ด้านหลังที่เป็น 2c กำลังสองอ่ะ ยังไงข้างหลังอ่ะ ก้อนขวากับก้อนซ้ายอ่ะ ไอ้ก้อนข้างหลังอ่ะ มันจะต้องคูณกันแล้วมี c กำลังสอง น้องก็แบ่งเขาไปอย่างละ c สิ แต่มันต้องได้บวก 2 ตรงกลางเป็นลบ 5 น้องมองทันพี่ไหม ตรงนี้จะเป็นลบ 2 แล้วตรงนี้จะเป็นลบ 1 เพราะว่าถ้าน้องเอาไกลกับไกลคูณกันนี่คือวิธีเช็คนะ อันเนี้ยลบ 4ac บวกกับลบ 1c กับ a คูณกันก็เป็นลบ ac บวกกับใกล้กับใกล้คูณกัน มันจะเป็นลบ 5ac ซึ่งตรงกับตรงกลางพอดี ทันพี่ไหมนี่คือวิธีเช็ค พี่ลบตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่เลื่อน c มาติดตรงนี้หน่อยนึง แบบนี้ ซึ่งลบ1คูณก็คือลบ4เพราะฉะนั้นพี่เขียนใหม่มันก็จะเป็น 2a ลบ c ถูกไหมลบ1คูณ c ก็คือลบ c แล้วก็ไปคูณกับ a ลบ 2c อีกทีหนึ่ง น้องก็ต้องจับแต่ละก้อนเท่ากับ0เพื่อหาค่า a กับค่า c ออกมาทันไหม มันจะมี มันจะเป็นไปได้2แบบ ก็คือเกิดจากแต่ละก้อนเท่ากับ0น้องก็จะได้ 2a ลบ c เท่ากับ0แสดงว่าถ้าย้ายฝั่งจัดรูปอะ c จะได้ 2a พี่ติดไว้เท่านี้ก่อน ส่วนอีกก้อนหนึ่งมันมี2แบบอะมันเชื่อมได้หรือใช่ไหมจะเป็นก้อนแรกหรือก้อนหลังก้อนหลังก็จะเป็น a ลบ 2c เท่ากับ0แสดงว่า a เท่ากับ 2c พี่แล้วจะใช้แบบไหนแล้ววะทีนี้ มีต้อง2แบบก้อนแรกก็ได้หรือก้อนหลังก็ได้ซึ่งถ้าน้องเลื่อนไปดูจากโจทย์ ไม่มีเงื่อนไขอะถ้าไม่มีเงื่อนไขอะใช้แบบไหนก็ได้โจทย์ถามอะไรนะ a ส่วน c และก็บวกกับ c ส่วน a งั้น พี่ใช้แบบที่1ก่อน และเดี๋ยวค่อยตามแบบที่2ตามด้วยแบบที่2เพื่อเป็นการเช็คให้น้องดูว่ามันใช้แบบไหนก็ได้ แบบที่1คือการแทน c เป็น 2a เจอ c เปลี่ยนเป็น 2a งั้นข้างบนนะเป็น a ส่วน 2a เจอ c ก็เปลี่ยนเป็น 2a แล้วหารด้วย a ซึ่งตัวแรกอะ a กับ a ตัดกันเหลือ1ส่วน2ตัวที่2 a กับ a ตัดกันเหลือ2 1ส่วน2ก็คือ 0.5 ข้อนี้ต้องตอบเป็นจุดเพราะว่ามันเป็นเติมคำน้องจะได้ 0.5 บวก2มันจะต้องตอบ 2.5 นั่นเอง หรือถ้าน้องไม่ชัวร์ แทนกรณีที่2ต่อก็ได้ กรณีที่2บอกว่าเจอ a เปลี่ยนเป็น 2c ตรงนี้เห็น a ปะ เปลี่ยนเป็น 2c แล้วก็หารด้วย c แล้วก็บวกกับ c น้องเห็น a ปะเปลี่ยนเป็น 2c ลักษณะนี้ ในก้อนแรกอะ c กับ c ตัดกันอะ เหลือเลข2ก้อนหลัง c กับ c ตัดกันเหลือ1ส่วน2ซึ่ง2ไปบวก1ส่วน2 1ส่วน2ก็คือ 0.5 มันก็ยังตอบ 2.5 นั่นเองแสดงว่าใช้แบบที่1หรือแบบที่2ก็ได้เพราะสุดท้ายคำตอบ ตอบ 2.5 เหมือนกันครับ